สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัสพันธุกรรมก็พบกับทุกท่านเช่นเคยวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี กรกฎ ในเดือน ธันวาคมพ.ศ. 2568 เริ่มจับไพ่เลยนะครับ นี่ได้ไพ่ใบนี้ครับผม ได้ไพ่ Eight of Swords นะครับผม Eight of Swords ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการตัดสินใจหรือประกาศชัยชนะ ประกาศชัยชนะนี่เป็นไพ่ที่ดีนะ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่า ไพ่ใบนี้ถ้าเราทำนายมันหมายถึงราศีกรกฎเนี่ย ไพ่นี้จะบ่งบอกถึง ดวงช่วงนี้คร่าวๆแล้วก็ดวงหรือดวงจรนะดวงช่วงนี้คร่าวๆแล้วก็บ่งบอกถึงดวงพื้นดวงได้ด้วยไพ่ใบที่2จะบ่งบอกถึง อดีตไพ่ใบที่3บ่งบอกถึงปัจจุบันในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาคร่าวๆแล้วก็ไพ่ใบที่4จะบ่งบอกถึงอนาคตก็คือในช่วงเดือน ธันวาแล้วก็มกราคร่าวๆนะแล้วเรามาดูไพ่ใบนี้กัน ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการประกาศชัยชนะการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดมันหมายถึงถ้าผ่านมาที่ผ่านมาเนี่ยเจออุปสรรคอะไรร้ายแรงหรือปัญหาที่ยังเคลียร์ไม่ได้หรือ หมอกที่ยังคลุมเครือ แบบหาทางออกไม่ได้เลยที่ผ่านมาไพ่ใบนี้ดาบฟันโชะ คืออะไรก็คือฟันหมอก แล้วจะมี2ทางให้เลือกเห็นไหมข้างหนึ่งเป็นช่อใบลอเรลข้างหนึ่งเป็นช่อใบมะกอก ไม่ว่าจะเลือกทางไหนคุณก็ต้องเลือกอยู่ดีใน ทางที่เป็นเต็มไปด้วยสายหมอก พอฟันชั่ว เนี่ยเห็นไหม ซ้ายก็ดีขวาก็ดีสุดท้ายคุณก็ต้องเลือกแต่จะดีทั้งคู่ก็หมายถึงว่าสรุปง่ายๆคือผลลัพธ์ดี แต่ว่าคุณต้องเลือกบางคนอาจจะแบบว่าไม่รู้ทางนู้นก็อาจจะดีไหมทางนี้ก็อาจจะดีไหม ไม่ดีทั้งคู่เลยทำไงดีคิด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 ไม่ออกสุดท้ายคุณฟัน เอาดาบฟัน อาจบางครั้งนะผมจะบอกบางทีต้องยอมเจ็บหน่อยนึง แต่ว่าก็ออกไปได้แล้วอาจจะเจอผลลัพธ์ที่ดีด้วยหรือบางครั้งอาจจะไม่เจออะไรเลย แล้วมันก็ผ่านไปได้ด้วยดี นี่แหละที่ว่าคุณจะประกาศชัยชนะได้คือต้องกล้าตัดสินใจ แต่การตัดสินใจไม่ใช่ว่าคุณจะบ้าบิ่นแล้วตัดสินใจอันนี้คือช่วงนี้เลยนะช่วงคร่าวๆเนี่ยเลยที่ว่าอาจจะเจออุปสรรคหรือว่าอาจจะไม่เจอหรือว่ายังไงหรือว่าปัญหาที่ต้องตัดสินใจ มันจะผ่านไปได้ครับถ้าผ่านไปได้อย่างดีแล้วเจอ โชคลาภตามมาภายหลังด้วย นะครับผม ลักษณะของราศีกรกฎหรือพื้นดวง ราศีกรกฎนี่เป็นราศีปู ปูนี่มันหนีบ นะอย่างที่ผมเคยพูดไปหนีบแบบมันหนีบแต่เงินแต่ทอง นะครับผมเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าราศีกรกฎถามว่านิสัยโดยรวมเป็นยังไงมันเห็นโอกาสไง ราศีกรกฎจะบอกว่าคนอื่นมองไม่เห็นโอกาสนะ อาจจะไม่ใช่ทุกราศีที่มองไม่เห็นโอกาสแต่ราศีกรกฎคือหนึ่งในราศีที่เห็นโอกาส ผมจะบอกวัวที่มันขวิดเคยเห็นตลาดหุ้นไหมตลาดหุ้นเนี่ยถ้าเป็นบูรัน หมายถึงตลาดที่ วัวกระทิงชูชันขึ้นน่ะ เลยบอกว่าถ้าวัว มันชูชันแบบพูดมันก็ไม่ดีนะแต่คือจะบอกว่า มันคือตลาดขาขึ้นใช่ไหมตลาดบูแต่ว่าถ้าเป็น ปูมันคือหนีบเก็บคือหมายถึงขยันเก็บหอมรอมริบและมันหมายถึงการเห็นช่องทางของโอกาส แต่ว่ามันคนสองราศีเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบนักกษัตริย์ไอ้ราศีทั้งหมด มันคือราศีแห่งการเก็บเก็บเก็บงำเก็บกู้ไอ้วัวนี่มันเน้นแบบพุ่งหรือราศีพฤษภมันคือการพุ่งมันคือการพุ่งที่จะ ไปคือแต่ผมจะบอกว่าข้อเสียของราศีพฤษภคือ อาศัยลูกบ้าอาศัยลูกบ้าแล้วบางทีคนมันรู้ไตคนมาอะไรคือบางทีมันคืออาศัยอย่างเงี้ยคือไม่มองไม่ดูตามมาตาเรือไม่รู้จักการ ใช้ทริคอะไรเท่าไหร่เท่าราศีกรกฎไม่มองเห็นโอกาสเท่าราศีกรกฎแต่ราศีกรกฎมีทริคมีการใช้กลเม็ดมีการใช้ลูกล่อลูกชนมีการใช้สัญชาตญาณในบางอย่างแต่ผมจะบอกข้อเสียของราศีพฤษภ คือไม่มองเห็น โอกาสโดยการใช้เซนส์ พวกราศีกรกฎเนี่ยยังมีการใช้เซนส์ เลยบอกว่าเซนส์แรงมีอยู่2ราศีนะผมพูดตรงๆ คือราศีกรกฎกับราศีกุม พวกนี้มีสิทธิ์ได้โอกาสแบบกินคำใหญ่ได้โชคหน่อๆแบบจากการกินคำใหญ่ ไอ้พวกราศี กุมเนี่ยมีข้อเสียอย่างหนึ่ง คือ บางทีตามใจอารมณ์ตัวเองไปหน่อยไม่ใช่เหตุผลหรือไม่ใช่เขาเรียกว่าสติในการควบคุมแต่พวกกรกฎนี่ยังมีสติอยู่บ้าง ไม่อยู่บ้างอะเยอะเลยเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าราศีกรกฎเนี่ยเป็นปูหนีบ แล้วหนีบเก็บเข้าส่วนใหญ่ไม่ปล่อยออกนะก็คือเก็บเข้าตัวเหมือนกับปูที่หนีบแล้วกินเข้าไปในปาก แกะออกยากบางทีการจะไปกินปูเนี่ยคุณต้องง้างออกไม่งั้นไม่ได้ คือไม่ได้กินน่ะเลยบอกว่าปูเนี่ยมันคือเก็บแล้วเข้าอย่างเดียวนะครับผม และเห็นถึงโอกาส คุณ ราศีกรกฎทั้งหลาย ผมจะบอกนะว่าถ้าอยากนำโชค อยากจะมีโชคดีหรือวางฮวงจุ้ยวางสิ่งของมงคล เอาปูนะเอาอาจจะเป็น โลหะทองเหลืองหรือจะเป็น ปูไม้ก็ได้ไปตั้งที่ตู้เก็บเงินตู้เก็บเงินก็ได้นะหรือจะเป็นโต๊ะทำงานวางไว้เลยที่ว่าคุณทำงานประจำหรือตู้เก็บเงินตู้อะไรก็ได้วางไว้ เขาเรียกว่าอะไรนะปูโลหะที่เป็นทองเหลืองแล้วก็ปูไม้ที่แบบมีเปิดปิดได้ใส่เงินไว้นิดนึง นั่นแหละวางไว้ นำโชคได้ อันนี้มีมันก็มีทั่วไปนะ ถ้าจะไปซื้อ จะหาซื้อก็ลองไปหาซื้อเอาเองนะผมก็พูดแค่นี้ แต่ว่าราศีกรกฎมีอะไรอีก ราศีกรกฎมีเซนส์ อย่างที่ผมเคยพูดแล้วว่า ถ้าจะโชคดีคุณจะมีโอกาสได้โชค ถามว่าจะมาจากลาภลอยหรือโอกาสฟลุกหนึ่งมีทั้งลาภลอยและโอกาสฟลุก แต่ผมไม่ได้สนับสนุนให้ไปซื้ออะไรพวกนั้นนะ เลยบอกว่าฟลุกจะมาจากการที่คุณมีเซนส์ผมพูดใบ้ๆแค่นี้พอ เพราะฉะนั้นเซนส์ของคุณเนี่ยจะมาจากการซื้อสังหาที่มันแน่นอน หรือจะเป็นการลงทุนอะไรบางอย่างที่มันแน่นอนมากๆ ที่แบบว่าเปอร์เซ็นต์ได้มากกว่าเสีย นั่นก็ถือว่าไม่ใช่การพนันนะ และอย่างที่ต่อไปก็คือ การที่ซื้ออะไรบางอย่างที่ดูเหมือนไม่มีค่า แต่ว่าต่อไปกลับมีค่าภายหลัง แล้วกำไรมหาศาล เนี่ยแหละสำหรับราศีกรกฎนะครับผม ส่วนดวงจรผมพูดแล้วนะเมื่อกี้ ส่วนต่อไปอดีตที่ผ่านมา เมื่อไม่นาน นะที่ผ่านมาเมื่อไม่นาน อาจจะสักก่อนเดือนธันวาก่อนเดือนพฤศจิกา มีโอกาสช่องทางการหาเงินอย่างรวดเร็ว หรือจะบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย บางคนถ้าทำงานเกี่ยวกับไอทีทำงานเกี่ยวกับ อาจจะขายของก็ได้ออนไลน์ หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ หรืออาจจะไม่มีอาชีพเลยก็ได้ หรืออาชีพแบบแปลกๆอ่ะ หรืออาชีพใช้เซนส์อาชีพตัดสินใจกับบริษัทต่างๆ ได้หลายอาชีพมากนะแต่มันจะมี โอกาสจากฟ้าเข้ามา ไพ่ใบนี้หมายถึงอาชีพแปลกๆ นายหน้า โอกาสจากฟ้า บางคนช่วงนี้ผมยอมรับว่าเศรษฐกิจไม่ดีจริงๆ แต่บางคนมันก็ดี แล้วแต่อาชีพด้วย แล้วแต่ดวงของคนแต่ละคนด้วย แต่ราศีพฤษภที่ผ่าน ไอ้ราศีกรกฎที่ผ่านมา คุณต้องเร็ว อาชีพอะไรบางอย่างที่มันต้องอาศัยความเร็ว ไพ่นี้หมายถึงการเทรดก็ได้นะ พวกเทรดพวกนี้ได้เงินหน่อๆไม่ใช่ว่าได้เงินหน่อๆจากเหตุผลนะ คือได้เงินหน่อๆจากไพ่เนี่ยแหละ ไพ่เนี่ยมันฟ้องว่าพวกเนี้ย พวกอะไรที่มาเร็วหรือพวกเกี่ยวไฟฟ้า ไฟฟ้ามันหมายถึงพวกที่เกี่ยวข้องกับเหมือนกับกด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 อย่างเงี้ย มันจะมาเงินมาแบบเร็วๆเลยนะครับผม หรือพวกที่มันต้องอาศัยอะไรความคิดไอเดียประเจิดประเจ้อมาจากเงินมาเห็นเร็วมาก แล้วผมจะบอกว่าบางทีขาขึ้นของราศีกรกฎจะมาแล้วนะครับผม เนี่ยไพ่ใบนี้คือ Magician ใช่ ความรัก ผมลืมพูดเรื่องความรัก ความรักของราศี กรกฎ ไพ่นี้หมายถึงโอกาสความรักก็จะมาแบบสายฟ้าแลบเช่นกันสำหรับราศีกรกฎที่ยังโสดสนิทอยู่ มันจะมีความรักเข้ามาแบบสายฟ้าแลบมาก หรือบางคนที่มีคู่แล้ว มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับงานให้ทำให้คุณทำ สารพัดเลยไม่ค่อยมีเวลาให้กับคู่เท่าไหร่ แต่ฉันจะบอกไพ่ใบนี้คือสิ่งที่มาแบบรวดเร็วโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวผมใบ้แค่นี้พอนะ ให้คุณเตรียมมือเตรียมตัวรับให้ดี เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเรื่องคู่ก็เหมือนกันมันจะมาแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ข้อเสียคือคุณจะง่วนอยู่กับงานมากเกินไปนะครับผม จนไม่มีเวลาให้คู่เท่าไหร่ ต่อให้คู่มาถ้าคุณมัวแต่ง่วนกับงานเขาก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เลยบอกว่าไพ่ใบนี้คือ The Magician Magician ผมจะบอกว่าความสามารถในการทำ ผมจะว่าช่วงนี้คุณจะมีไอเดียประหลาดๆเยอะแยะ ถ้าใครที่มีคู่แล้วไพ่ใบนี้จะบอกว่า คู่ในที่นี้หมายถึงยังไม่ได้แต่งนะ จะบอกว่าไพ่ใบนี้คือ การที่ คุณ เล่นแง่กับคู่ ลีลากับคู่ หรือบางทีไม่ได้มองแค่คนเดียว นะครับผม <laughs> แต่ไพ่นี้ผมจะบอกว่า ถ้าคุณธุรกิจมีปัญหาอยู่หรือว่า อยากจะทำธุรกิจกับใครสักคน หรือว่าบางทีอาจจะ ลงทุนอะไรอยู่ หรืออยากให้คนมาซื้อบริษัทคุณ ลงทุนที่ดินกับใคร มันจะมีแบบนี้เข้ามาแน่นอน ก็คือคนที่ร่วมลงทุนกับคุณ คนคนนี้ถามว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดมาก เป็นคนที่สามารถเล่นแร่แปรธาตุได้ ผมคงไม่ต้องพูดนะว่าเล่นแร่แปรธาตุคืออะไร เล่นแร่แปรธาตุเช่น พูดหน่อยนึงนะ ก็คือเอาธุรกิจของคุณไปเข้าตลาด ผมเปรียบเทียบนะ อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของคุณทั้งหมด เพราะบางคนหลายร้อยอาชีพ หลายพันอาชีพ หลายล้านอาชีพ ก็คือเอาธุรกิจของคุณไปเข้าตลาด แล้ว อาจจะมีการเล่นแร่แปรธาตุหน่อยนึง ผมไม่กล้าพูดนะ อาจจะมีการเล่นแร่แปรธาตุหน่อยนึง ทำให้ธุรกิจมันจาก10เป็นร้อยเป็นพัน ผมพูดประมาณนี้นะ แล้วผมจะบอกว่าไพ่มันนี้คือไพ่รวยครับ เพราะว่ามันคือไพ่ที่ดอกเบี้ยทบต้น ยิ่งกว่าดอกเบี้ยทบต้นซะอีก แล้วไพ่นี้คือความรวดเร็วอย่างสูงสุด คุณพอเข้าใจไหม เลยบอกว่าถ้าจะได้ไพ่ แบบพลิกชีวิตมันต้องไพ่สองแบบนี้ และไพ่นี้คือฟันดาบฟันหมอกในอากาศ ถ้าคุณมี1เหรียญด้วยเนี่ย หรือ10เหรียญมาอีกใบหนึ่งด้วยเนี่ย ผมจะบอกว่ามหาเศรษฐีเลยครับสำหรับราศีกรกฎ คุณไม่จำเป็นต้องดูราศีกรกฎนะ ถ้ามันได้3ใบ4ใบเนี่ย ถ้าใครมาจับไพ่ยิปซีแล้วได้ใบเนี้ย เลขใบหนึ่งเป็น10เหรียญหรือว่าเป็นKing of Pentacles หรือ1เหรียญ ทายได้เลยว่าเร็วๆเนี่ยรวย แต่ไพ่นี้คือพลิกฐานะได้ก็เพราะว่าคุณจะเจอคนแบบนี้หรือคุณเป็นคนแบบนี้เองแล้วแต่ คือคุณจะมีไอเดียในการ เนี่ยเล่นแร่แปรธาตุผมพูดแค่นี้พอนะเล่นแร่แปรธาตุ ผมพูดอย่างหนึ่ง คุณไม่จำเป็นต้องเล่นแร่แปรธาตุเองก็ได้ให้คนอื่นเขาเล่นก็ได้ แล้วแต่ว่าใครจะเป็นคนเล่น เรามาดู Page of Cup Page of Cup เนี่ยมันคือ มีเซนส์เนี่ยผมพูดคำแรกที่ผมเห็นตั้งแต่ใบนี้นะสำหรับราศีกรกฎมันจะมีเซนส์แปลกๆเห็นไหมว่าใบนี้ขึ้นมาแล้ว ใบเล่นแร่แปรธาตุไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่สูงสุดนะสำหรับไพ่ พวกแบบ คนมีฌานวิเศษ แล้วไพ่ใบนี้มันท้องฟ้าสีทองทั้งใบด้วย มันครบทุกใบเลยไม่ว่าจะเป็นไม้เท้าอะไรผมพูดแค่นี้พอ ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกหมายถึงว่า ถ้าเล่นแร่แปรธาตุแล้วทำไงรอไปก่อน ช้าหน่อยแต่ชัวร์มันไม่ใช่ว่าเล่นแร่แปรธาตุผมพูดคำหนึ่งว่าเล่นแร่แปรธาตุคืออะไรเล่นแร่แปรธาตุหมายถึง การทำอะไรบางอย่างที่มัน อาจจะต้องใช้วิธีซิกแซกกับธุรกิจหรือกับ สินทรัพย์ เพื่อทำให้มัน เติบโตแบบก้าวกระโดด นะครับผม สำหรับราศีกรกฎเนี่ยนะต้องเจอ แต่ไพ่นี้รอหน่อย รอหน่อยมันไม่ใช่ว่าหมายถึงว่ารอหน่อยแต่คุณรู้อยู่แล้วแหละผมคงไม่ต้องพูดอะไรมากคุณรู้อยู่แล้วว่าต้องทำไง ไพ่นี้หมายถึงเด็กคนนี้ไม่ต้องทำอะไรมากรู้อยู่แล้ว นะครับผมหรืออาจจะใช้พลังของเด็กคนนี้ ด้วยส่วนหนึ่ง ผมไม่กล้าพูดเยอะนะ คุณรู้ไหมใครเกิดราศีกรกฎ พูดแค่นี้พอ ไม่กล้าพูดจริง แต่เป็นคนใหญ่คนโตของบ้านเมืองนี่แหละ จบไปแล้วใครที่การดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัช256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมไลน์ดีธารัช256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือจะเป็น Line OA ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ก็ได้นะครับLine OA เป็นลิงก์เป็นช่องทางธุรกิจหน่อยหนึ่งส่วน Line tharush256เป็นเพื่อนกันเป็น add friend ถ้าใครต้องการ add friend มาก็มาได้ธารัช256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ผมทิ้งไว้ แล้วส่วนใครที่ต้องการ add friend มาไอ้ใครที่ต้องการ มาทางไลน์ไลน์ OA Line OA นะครับผมเป็นลิงก์เข้าใจโดยตรงกัน ก็เป็นช่องทางธุรกิจมารับได้ไม่จำกัดนะถ้าเป็น Line OA ผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ไม่พิมพ์ส่งไลน์เสียงส่งใบดูสดๆผ่านทางโทรไลน์เลย เห็นหน้าแบบไอ้เราจะคุยแบบมีเสียงผ่านแบบว่า speakerphone ก็พอรู้อยู่นะก็คือ มีคำถามอะไรมีปัญหาอะไรผมยินดีตอบก็ผ่านทาง call กันนะครับ ลายมือพี่ซีของให้3อย่างนะครับหรือจะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ไกลๆเดี๋ยวค่อยคุยกัน มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานลายมือพี่ซีของเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานแบบ call กันไอ้แบบ เห็นตัวมันเป็นเห็นตัวมันเป็นเลยมาที่สำนักงานนะครับ ผมแบบ VIP นะครับตรงนี้ราคาจะเต็มที่หน่อยนึงแต่ถ้าเกิดแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจำกัดเวลา1 ชั่วโมงครึ่งจำกัดนะครับที่1 ชั่วโมงครึ่งแบบธรรมดา ราคาจะย่อมเยาลงมาสำหรับคนที่เห็นว่าราคาแบบ VIP แพงไปหรือสูงไปอ่ะง่ายๆซึ่งมันก็ค่อนข้างสูง ก็แต่เห็นตัวมันเป็นเราก็เต็มที่กันไปเลยแบบ VIP ใครมีปัญหาอะไรหนักๆแนะนำแบบ VIP นะครับผมหรือถ้า เห็นว่าแพงไปก็แบบธรรมดาได้ที่สำนักงานใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ดีๆส่งไปว่าฝากกดใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามวันนี้ลาอย่างนี้สวัสดีครับ